เจอรถคว่ำออกไป ชิวๆไป ซึ่งตอนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับผมเจ็บปากนะฮะโหแล้วแม่ง ยังหนา <laughs> ยังสูงด้วย เอาตำรวจอยู่ในบ้านด้วยไอ้ยีมันร้าย ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Thief Simulator ภาคที่ 13 นะครับเย้ 13 แล้วก็อัดจากเกมเมื่อกี้แหละเมื่อกี้ผมยืนตรงนี้ <laughs> แล้วก็รีบวิ่งมาตรงนี้แล้วก็เปิดคลิปตรงนี้พอรีบมาตรงนี้โอเค <laughs> อย่างเงี้ยเลย ก็อยากเล่นโคตรๆต่อเลยครับผมไม่รู้คุณผู้ชมจะรอหรือเปล่านะแต่ผมอยากเล่นใจจะขาดแล้วใจขาดก็ตายไปก่อนเรื่องกันดี <laughs> บอกว่าเดี๋ยว skill เลย skill คาร์ตี้สามเลียนไปเย่ อ้าวเคยไม่ขึ้นออกมาแล้ว Buy a car key signal corner car key signal corner กุญแจรถ signal corner คือไอ้รถคันที่บ้านพาวช็อปหรือเปล่าไอ้พาวบ้านไอ้พาวเนี่ยร้านไอ้พาวเขาผิด ไอ้นี่ปะ signal corner เนี่ยใช่ปะเนี่ย ไม่รู้แฮะ buy car key มันก็มีแค่ไอ้คันนี้ที่ซื้อรถได้ ฟาวช็อปอันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหลังบ้านเข้าไม่ได้ไม่มีอะไร ทีนี้ผมจะมี Easter egg อะไรซ่อนอยู่ โอเคไม่มีอะไร Easter egg นั้นไม่มีโอเคไม่มี ฝั่งนี้อะ Easter egg มีไหม Easter egg ไม่มีจริงอะ เปิดได้ด้วย เอาไปหนีผมไม่เข้านะถังขยะเนี่ยผมไม่เข้าไปหนีหรอกรับรอง ก็ ไม่มีครับจริงดิ Buy a car key signal corner พาช็อปมันจะขายใช่ไหม
Welcome back.
ใช่แล้วซื้อยังไงอะ ไอ้ที่งงเนี่ย Buy a car key รู้ไม่ใช่ต้องซื้อนี่ก่อน ต้องเรียนนี่ก่อนหรือเปล่า คาร์บาเฮากัสเตอร์โอเคท่อเรียนมาแล้วแต่มันก็ยุดท็อปเทอร์มินอล ยูแท็กเซิร์ฟเวอร์แท็ก <laughs> ยูท็อปโป ขั้นสูงเหลือเกินอะ เอาอันนี้มาก่อนได้ไหมหรือว่าเอากระเป๋ามาก่อน เอานี่ก่อนโอเค ทีนี้มา แม่งไม่บอก quest เราเลย แต่เหมือนเราจะรีมูฟอารามได้นะเราไปที่บ้านเก่ากันดีกว่าไอ้บ้านเก่า บ้านกินวิวอะมันมีรถคันหนึ่งสีแดงอยู่อะไปปล้นดีกว่า
ที่บ้านไหนจำไม่ได้อะมันมีรถอยู่อะ เอ้ยผมพลาดนี่ไม่ได้กันในบ้าน1 2ต้องไปเลยละ แต่เดี๋ยวก่อนเรายังหารถไม่เจอรถบ้านอยู่ไหน
12อยู่ไหนนะนุ่นเจอแล้ว อยู่ห่างไกลจังเลยนะเจอรถคว่ำ เฮ้ย รอดได้ไงวะ อยู่แบบปลอดภัยด้วยนะสบายใจดี เคยเข้าที่ 112แล้วไปยังไง ตอนกี่โมง ไปตอน2 ทุ่มนะครับเอ้ย ใช่เหรอไม่ต้องไปตอนเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนใช่เที่ยงคืนเที่ยงคืนหลับไปเที่ยงคืนตื่นมา โอเค112ไปทางไหนนะทางนู้นโอเควิ่งไปโอเคออกมา ออกไปไป ชิวๆไปไป โอเคไปซะ เราเข้าต่อเลย โอ้โหไม่เข้าแล้วเปลี่ยนใจ ต่างดีกว่า <laughs> เข้าต่างดีกว่า เซฟไหนอะ อันนี้เนี่ย อารามของเอาหยิบมาก่อน มันเป็นเซฟที่เหมือนแบบ112มันเป็นเซฟอย่างนี้อยู่บนโต๊ะฉะนั้นไม่ใช่นี้นะอันนี้ไม่ใช่ มันเป็นเซฟที่บนโต๊ะอ๋อแล้วไงให้ผมหาอีกแล้ว ที่ว่าเกเรารู้ไหมทำไมเขาลำบากน่ะยิ่งคนตาถั่วอย่างนี้ขามันหายากรู้ตัวไหม แหมร้ายจริงเลยพวกนี้นี่โอ้มืดตึบเปิดไว้ หาไม่เจอแน่เลยวันนี้ เป็นโต๊ะสีฟ้าด้วยนะ อันนี้เหรออันนี้โทสเตอร์ไม่ใช่อ่ะ อันนี้หีบอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เนาะกระทะ มีขวาทางเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ มาที่เดิมหรือเปล่าเนี่ยไม่ที่เดิมหรือเปล่านี่น่าจะเป็นที่เดิมนะฮะ นี่ที่เดิมเป๊ะๆถ้าใช้ดูเนี่ยมันจะไม่ใบ้แต่แบบจริง มีแก้วอยู่สีฟ้า กำแพงเป็นแบบลายๆที่เส้นตรงตรง โอ้ยมืดชิบหาย กำแพงเส้นตรงเหรอ นี่กำแพงแบบนี้นะครับผม เป็นกำแพงแบบห้องครัวนี่เลย อันนี้ไม่ใช่แล้ว มันเป็นกำแพงแบบนี้ แสดงมันต้องอยู่ห้องนี้นะฮะ หาเร็ว มันซ่อนอยู่ไหนหาเร็ว อันนี้เนี่ยเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ทั้งอันเลย back lock easy to lock โอเคไม่สนใจ เราสนแค่ไอ้นั่น เนี่ยมันแบบนี้เลยอ่ะเนี่ย มันต้องตั้งตัวเนี้ย เนี่ยมันไม่มีเนี่ยใช่เลยแบบสีฟ้าอย่างนี้ กำแพงอย่างนั้น แล้วก็มีแก้วข้างๆเนี่ยแบบนี้เลยนี่เลยใช่เลยไหน อยู่ไหน ฮะ ผมบั๊กเหรอ บั๊กหรือเปล่า ก็ไม่นี่ก็หยิบของได้แต่ตู้เปิดไม่ได้แล้วของหยิบของจากตู้ไม่ได้เลย ยืนได้ปกติแล้วนะไม่มีอะไรแล้วบักอะไรเนี่ยเอาแก้วหรือเปล่า เอ้ย มึงอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยเอ้ยติดเนี่ยมันคือมันยืนได้มันไม่มีอะไรเลยเฮ้ยออกแล้ว วิญญาณหลอนไม่นะ จะหลอนเขาสิข้ากลัวนะ เอาเป็นว่าเราแฮกไม่ได้นะมันไม่มีนะฮะ เนี่ยดูยังไงมันก็มุมนี้ไม่เหรอเนี่ย มันไม่ใช่ได้ยังไง มันจะมีตรงไหนที่ใช่มากกว่านี้ไม่มีนะมันใช่สุดๆได้เนี่ย เนี่ยไม่มีแล้ว เอาว่าช่างมัน13หรือเปล่าที่มีอันนั้นอยู่ รถ ผมจำไม่ได้อะมันบ้านหลังไหนอะ ไอ้นี่เรื่องใหญ่เนี่ย รถไปอยู่ไหนอะ มีป้ายนี้ไหม
ไม่ใช่บ้านหลังนี้หลังนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีบอก Break damage fence spooky ไม่ใช่ The door easy the back door easy window back easy อะไรสักอย่างไม่มีอะไรที่มันบอกแล้วใบ้เลยเหรอเนี่ยอ่ะดิออกดีกว่าเคลียร์แท็กอีกไม่เอาเราออกหน้าต่างดีกว่าหน้าต่าง <laughs> ออกหน้าต่างโอเค ไม่มีบอก เราจะวิ่งหาอะไรบ้านไหนที่มันมีประตูรั้วบ้างจะแฮกบ้านหรือไม่จะเข้าไป วิ่งหาให้หมด111มีไหมไม่มี110ล่ะไม่มีพวกนี้ไม่มีหรอก19ในบ้านเริ่มต้นนะฮะไม่น่ามีอะไร เออวิ่งหาอย่างนี้เหรอจะดีเหรอจะดีแหละต้องไปดีแน่ๆหาเงี้ยให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่ามีไม่มี เอาว่าเกิดผมเจอแล้วผมจะขาดต่อนะโอเค โอเค104ไม่มีนะฮะโอเคถัดไปบ้านต่อไปเลย เอาออกได้แหละเรากล้าพอ โอเคไป บ้านต่อไปโอ๊ยโอ๊ย ไม่มีอะไรเปล่า ต่อไป105เข้าทางนี้แล้วกัน บอกแล้วตอนนี้ผมนี่เริ่มไม่โกงคนในบ้านละเริ่มช่ำ <laughs> เริ่มช่ำจัดเลย คนอยู่บ้านก็ไม่โกงละไม่สนใจปล่อยมันไปอยู่ก็อยู่ไป <laughs> อยู่ก็อยู่ไปไม่สนละ กล้าพอ แต่เราต้องเริ่มจากการเช็คตารางเวลาของมันนะครับว่าอยู่ไหนบ้านนี้105ใช่ไหม ใช่ปะเนี่ย105เดี๋ยวมันรู้เราอยู่นี้ตบก่อนโอเค105มันจะอยู่ที่ bedroom กับ kitchen โอเคอยู่ kitchen ชั่วโมงหนึ่ง bedroom ชั่วโมงหนึ่ง น่าจะพอสำหรับการปล้นแล้ว ไม่น่าใช้เวลามากกว่านี้หรอกโอเครถเราต้องหารถ ห้องรถอยู่ไหนอะ ห้องนอนมันไม่ได้เลยห้องนี้ไม่ได้จังหวัด เวลาอีกนิดหน่อยจะหมดช่วง kitchen ละลำบากละ ไม่มี เราไม่ไหวข้าว10 วิ 10 <laughs> วิเหรอก่อนที่จะเริ่มลำบากนะฮะอันนี้ชั้นบนสุดโอเค น่าจะเป็นตรงนี้นะ มีไหม105ก็ ไม่มีนะโอเคงั้นไปได้เลย เดินมา โอเค106ต่อ ทำไมไม่เปิดไว้อะ ดีรับโจรอย่างงี้สวยดิ เช็คก่อน106 bedroom bedroom living room toilet โอเคน่าจะ bedroom นะฮะ เข้าได้แต่แล้วเข้าแล้วกัน ห้องมันตอนนี้สว่างจังเลย เขาเปิดไฟไว้เหรอจริงดิ ก็ไม่นี่หว่าแต่มันสว่างจัง ห้องนอนอยู่ด้วย แถวนี้ไม่ได้ปล้นได้บ้างอย่าปล้นเลยดีกว่าจะเสี่ยงไปเราไปที่รถเลย นี่มารถ106ก็ไม่มีนะฮะน่าเสียดายนะเนี่ย แต่มีอีแทน อีเนี่ย เฮ้ยว่างเปล่าแย่จัง เดินมาเลยแล้วกันหมดละ หมดประโยชน์ หมดประโยชน์ละ ตรงนี้ไม่มี101ละ
น่าสนใจแล้วบ้านนี้มีอันนี้ด้วย ค่ะนี่ไงกาเลตวิอารามเจอแล้วบ้านหลังนี้นะผม เจอทีบ้าน101หลังจากที่ข้าได้ใช้เวลาไปกว่า 20 นาทีนะคาถานะ 20 <laughs> นาทีเลย จริงๆเราสามารถเปิดกล้องกลางคืนนอนได้นะมันจะ ดูในความสว่างมันจะแบบ ยอดเลยอะ อ้าว นี่ไงสว่างจ้าเฮ้อสว่างเหลือเกินอะ โอเคแล้วก็เดินต่อ โอเค ปิดไปสว่างเหลือเกิน แล้วรีบวิ่งไป ปล้นบ้านมันเราไม่น่ามาเรียนเราน่าจะมาตอน3 ทุ่มแล้วเนี่ย นี่ลำบากเราอีก โอเคไปประตูหลังเพื่อปิดไฟบ้านมาก่อน เราปีนเข้าได้ไหมมีเข้าไม่ได้ด้วย ผมเริ่มไม่ชอบไอ้แบบกุญแจแบบนี้เลยมันใช้เวลาเหลือเกิน มันเสียเวลามากเลยกุญแจอย่างเงี้ย จริงๆนะผมน่ารีบมาเลยอะอย่างนี้ลำบากแน่เลย โอเคว่ารีบไปเอารถดีกว่า อ๋อชิบหายละเปิดยังไงอะ อ๋อเป็นประตูออโต้ เขาเชื่อแล้วอยู่นี่ ชิบหายละชิบหายละมันจะมา จนได้มันรู้แล้ว โอเคคราวนี้ก็จะลืมไปเลย ก็ต้องไปปิดอันนั้นก่อนเกือบไปให้กล้องมาเห็นแล้วไหมล่ะ ฮ่าไปแก้ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเคเสร็จ เพราะว่าลืมเปิดรั้วได้เลย จริงด้วย เฮ้ยเสียงเหมือนวันเลย คิดว่าหวีดีอะ โอเคเสร็จ โหมืดจัด แคบจังพื้นที่โอเค ไปรถฟรี ไปละ โอเค S อัพด้วยสวย มันน่าจะให้เราไปซื้อยังไม่พออ่ะมันต้องมากกว่านี้อ่ะ บ้านนี้เขาหมดประโยชน์แล้วนะผมไม่มีอะไรเหลือแล้วอันนี้ก็ แต้ม2แต้มเต็มที่แล้วเรียนอะไรไม่ได้ละ เดี๋ยวแค่นี้ต้องเรียนก็โง่ไป เอื้อ ธนาคาร4แต้ม27 5 3พอดีเป๊ะ ต้องจะ27นะฮะ ต้องรอดแน่ๆเลยอะ แล้วผมมาวันนี้ทำไมเนี่ย เอาเป็นว่าแต่ part นี้มันจะน้อยไปไหนเนี่ยว่ามันน้อยไปไหนแน่เลยต้องไปหาอะไรทำเพิ่ม ใช่ ซึ่งตอนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับผมเจ็บปากนะฮะ <laughs> ปากผมเป็นแผลนะครับก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อาจจะแบบลำบากนิดนึง พูดยาก205ลำบากอยู่แต่05ผมปล้นหมดแล้วใช่ไหม ใช่ อันนี้ก็หมดแล้ว หมดแล้วอันนี้ก็หมดแล้ว อันนี้เรารู้หนึ่งอย่างคืออันนี้คือบิ๊กพอตอันนี้ไว้ก่อน เอาเรื่องกัน206โอเคไป อะไรเนี่ยแม่กะที่เหรอ นอนไม่ได้ อ่ะเก็บโอเคได้ละ ติดตั้งอันนั้นซะ โหแล้วแม่ง ยังหนา <laughs> ยังสูงด้วย เข้าไปเนี่ยจริง กระเด็นโนมเบรก ต้องทำลายโอเค ผมโดดรอบบ้าน มีเข้าคือทางนี้ แต่เหมือนจะไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่มีกล่องจดหมายให้วางสำรวจพื้นที่มันเลย ไม่มีจริงดิลำบากผมมันเนี่ย ปีนขึ้นได้น้อยไปหน่อย โอเคบ้านหลังนี้ไม่มีประตูนะฮะต้องปีนอย่างเดียว มีทางเดียวคือประตูนี้ แล้วก็วาง สำรวจไม่ได้ด้วยงั้นก็ต้องเข้าเลยแล้วกัน <laughs> เข้าไปเลยทำลายเต็มที่หยิบโคบ้ามาโอเค แล้วก็ไปเอา crowbar ใส่ quick slot ซะ แล้วก็ไปปีนเข้าซะทางฝั่งนู้น ส่องรอบๆไม่มีกล้องลืมซูมกล้องไปเลย อันนี้มีกล้องปะเนี่ยวันนี้มันรวยจังเลย <laughs> วันนี้มันรวยแปลกนะวันนี้ อันนี้ปั๊มยามเหรอ ถ้าปั๊มยามนี่เราน่าจะลำบาก ห้องอะไรอะเข้าไปดูดิ ห้องเรา <laughs> ห้องซ่อนเราเหรอ โอ้ยโอ้ย การคัดเซนเซอร์ เซนเซอร์อะไรอะ เดี๋ยว อ๋อกล้อง อ้าวชิบหายดีไม่ได้ด้วย เออเอาตำรวจอยู่ในบ้านด้วยไอ้ดีมันร้าย จริงดินี่ซ่อนตำรวจไว้ในบ้านเลยเหรอ จะโหดร้ายมาหน่อยนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมเก็บ quest เล็กน้อยรอบนอกนะครับ นอกรอบนะว่านี่มันก็สักพักแล้วอะเดี๋ยวว่าจะเข้าไปดูดี เพราะว่าวันนี้ผมได้แค่รถคันเดียวสีแดงคันนั้นคันเดียวแล้วก็ ไม่ได้เลยนะอ่ะสักหน่อยก็ได้สักหน่อยสักหน่อย ผมจะพยายาม หรือถอนล่างถอนโคมมันให้มากสุดเท่าที่จะได้แล้วกันหยิบมายังโคบา โอเคหยิบมาแล้วใส่อยู่ไหมโอเคใส่ซะเนี่ยห้องในห้องเลยเนี่ยการ์ดคาเซนเซอร์ล็อก เป็นประตูรถที่เปิดจากข้างนอกไม่ได้แล้วน่าจะต้องเปิดจากข้างใน อ๋อเป็นห้องเปิดรั้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อใช่ห้องเปิดรั้วนะฮะ มีรถแน่ๆผมมั่นใจ <laughs> มีรถแน่ๆแต่ที่ต้องระวังคือบ้านหลังนี้มันมีตำรวจในบ้านนะฮะตำรวจมันซ่อนอยู่ในบ้านเลย ต้องระวังให้ดีมารอบๆให้ดี บ้านนี้มันรวยมาก อ้าวง่ายจัง เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย นี่อะไรอะ เปิดได้ปะ ตู้เซฟปะเนี่ย ตู้เซฟนี่ใช่ไหมเนี่ยถ้าเปิดไม่ได้อะ อ้าวเปิดไม่ได้มันเปิดจบเปิดปัญหาจากมัน เออมีกล้องนี้ทำไมไม่เปิดแต่แรก อยู่มืดตั้งนานอ๋อลืมไปมันต้องส่องต้องดูพวกกล้องแดงนี้ด้วยแล้วก็ส่องกล้องวงจรปิดด้วย
มันไม่มีนะไม่มีนะ ปิดได้เพื่อความมั่นใจโอเคไม่มีเข้ามาที่มา เป็นบ้านหมดบ้านแล้วนี่
อันนี้เนี่ยทางออกไปชั้นโอ้โหมีกำแพงสองชั้นด้วยนะ นี่คือแบบกำแพงแบบชั้นในชั้นนอก สองประการโอ้หนักไปนะมันจะเยอะไปหน่อยมั้ง ลำบากโจรตรงเงี้ย <laughs> ลำบากโจร ไปตำรวจมาแล้วพอตำรวจมา เห็นแล้วเมื่อกี้นี้ พี่ตาดี มันวิ่งตรวจการเลยจริงดิ ออกกระเป๋าดีกว่ายืนตรงนั้น เอาเป็นว่าเราพอไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปหาทาง <laughs> เล่นต่อนะครับ โอ้ผมปวดท้องมากเลยตอนนี้ไม่ใช่อะไร <laughs> ปวดท้อง ก็โอเคสำหรับเกม Thief Simulator part ที่ 13 หรือเปล่าวะ ใช่ ก็ต้องขอจบว่าจะเพียงเท่านี้นะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ โอเค บายจ้า
Let the darkness take control.